สบายดี วันนี้กะสิไปกินต้มเป็ดเฮือนเอื้อยขวัญใจเนาะ เพื่อสิหนีออกมาได้กับพบลูกพบหลาน มากับคุณพี่ยูทูบ
ไป Let's go ไปเลย มึงกินข้าวกับไผ กูถาม
แกงอันนั้น บ่แม่นว่า หยัง หน่อไม้
คนไม้ใส่ไข่จ้ะ อาชีพ มาเด้อ กินเบียร์
จะลืมเธอได้อย่างไร
มึงโทรไทยโฮมากูกับก้อนหมดคำเลย
ขณะนี้กำลังเด็ดผักหอมสำหรับเฮ็ดเลือดแปงเป็ดเนาะ เป็ดกะเจ้าภาพเพิ่นยังบ่ทันมาค่ะ เป็ดมาฮอดก่อน เจ้าภาพเพิ่นแม่นเอื้อยขวัญใจ เพิ่นกำลังอาบน้ำ เพิ่นให้เอาเป็ดมาก่อน วิธีเฮ็ดเลือดแปงเป็ดเนาะ เป็ดกะบ่น้อยบ่ใหญ่ แต่ประมาณ 35 หนึ่ง
เห็นมันล้นๆ นั่นแหละน้ำปลา
สาม
โอเค 35 ใช่ไหมเจ้า น้ำปลาห้า
ฮะ กระเทิงแล้วนะ หนึ่ง
หนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า แล้วกะซิมว่าเค็มหรือบ่เค็ม เค็ม
<laughs> จัดการไปเนี่ย
สู้ไปเนาะ ปอกเป๊ะ
มึงอย่าว่ามันนะ อ้าย
<laughs>
เอา เอาขาใส่สู
ได้บ่สุ
นักเลง นักเลงนักเลงแพทเห็นแล้ว มันอะไรแบบ
หมดแล้วสิ
มีบ่ปอดมั้ยนะ
จ้า
มีบ่ปอดมั้ย
ได้ละได้ละมันหมดละ ชั่ว ขณะนี้กำลังล็อกของเป็ดแล้วก็ เริ่มปาด ทูครัว เดี๋ยวเปิดแผ่นให้ก่อน อืม อือหือ อือหือ เจ้าพาเพิ่นหากนมา กับมากับพ่อแม่อย่างไร
จะพาเป็ด จะพาเป็ด จะพาเป็ดเนาะ นี่เลย รูปไม่ได้สูง
เออพอเราอยู่อันนั้นบ้านผักโค้งว่ะ
พระเป็ดเลยพระโค้งอ่ะ
ไปขึ้นไปเซล
มาเด้อกินต้มเป็ด
อืม
คันท่านละสิมาได้เพิ่นว่าได้
ทานอะไรสิมามาล้างมากินก้างมาเด้อเด้อ
เป็ด
มาล้างพี่ไว้มึงค่ะ
เราอยากมาแต่มาแต่
เจ้าพาเป็ด <laughs> ไม่อยากเห็นชัด
กินรถแปลง
ธรรมดาได้
อ่าว้าว
กำลังข้าว ขาวทุกคน
นั่นคือแบบ
มันกินแล้วก็ได้แหละหมอแล้ว